สบายดีพี่น้องมื้อนี้แม่มอนสิมาตัดหญ้าเด้อพี่น้องเด้อแม่มอนสิมาตัดหญ้าเด้อนี่แม่มอนสิเข้าไปป่าแล้วพี่น้อง มอนเข้ามาสวนสิมาตัดหญ้า ตัดหญ้าทั่วอันนั้นข้างอันนั้นตีนมะม่วงคือว่าแหละพี่น้อง ตีนข้างมะม่วงแน่แล้วก็อันต้นมะมี่แน่พี่น้องเอ้ย แล้วก็ ต้นพร้าว ให้คนอื่นเขาตัดก็บ่คักพี่น้องจ้างคนอื่นเขาตัดแล้วสุดก่อนก็จ้างเขาพันหนึ่งพี่น้องตัดให้ เขาตัดมันสูงพี่น้องมันตัดมันสูงแม่มอนเลยบ่มัก แม่มอนเลยบ่มักบัดนี้ก็เลยตัดเองพี่น้องขึ้นนี่แล้วบ่มักก็ต้องตัดเองพี่น้อง ปีบางปีแม่มอนก่อนนี่ง่ายในสวนพี่น้องเด้เครื่องตัดหญ้าแม่มอน คู่ใจพี่น้องนี่เด้เครื่องตัดหญ้า บัดนี้แม่มอนสิกาสิเข้าไป เข้าไปข้างในเถอะแหละเข้าไปสวนพี่น้อง โอ้ยไป ไปไปเข้ากันกับแม่มอนเด้อ ไปไปเบิ่งบอลแม่มอนสิตัดหญ้าเพิ่นเลยพี่น้อง เดี๋ยวแม่มอนก็สิแบกอันนี้คือเข้าไปน้ำพี่น้องเอ้ย แบกเครื่องตัดหญ้านี่เลย เครื่องตัดหญ้าแม่มอน มันก็สิจับกล้องไปในนี่แหละค่ะตั้งอยู่ในรถ รถยนต์พี่น้องรถยนต์เฒ่าแก่เพิ่นขับไป อันน่ะเพิ่นเอาไปเลย อ่าพอดีขากล้องเอาไว้อยู่รถพี่น้องนี่ มากล้วยแม่มอนให้เด้มากล้วยเพิ่น เครือบักไงนึงพี่น้องเด้ กล้วยแม่มอน งานปลูกไว้ หลายหลายพี่น้องเอ้ยก็ตัดหญ้าเองเฮ็ดเองเบิดทุกอย่างแม่มอนน่ะ จ้างเขาก็เขาเฮ็ดบ่ถือใจตัดหญ้ามันต่ำมันต่ำต่ำแม่มอนมักเขาผัดตัดแบบว่าอัน ขึ้นทั้งเทิงผมแบบนี้แม่มอนก็เลยบ่มักแม่มอนก็เลยสิมาตัดเองพี่น้อง นี่เด้ โอ้ย พี่น้องเอ้ยนี่ นี่เขามาก็บ่มีหยังหลายพี่น้องนี่เด้ ต้นมักฮุ่งแบบนี้แหละพี่น้องเอ้ยแล้วกัน ตัดหญ้าแบบนี้แหละพี่น้องนี่ตัดในบอนตีนมันนี่เด้ ตัดหอบโคนมันหอบมันแบบซี่แหละพี่น้อง แบบซี่แหละคนอื่นเขาตัดก็บ่ถือใจก็ตัดเอง เฮ้ย แบบนี้แหละพี่น้องเด้ต้นมะพร้าว ต้นมักมี่คือต้นขนุนนะพี่น้องเด้ มาปลูกไว้นี่ ปลูกไว้อยู่แค่มันบ่อปลา บ่อปลาบ่อปูแม่มอนนี่เด้ อันนี้บ่อปูแม่มอนอันนี้บ่อปู อันนี้บ่อปู แม่มอนก็สิตัดนะนี่แหละบ่งกว่าพุ่น บ่ให้ตัดได้ได้หญ้าท่วมอยู่ต้นมะพร้าวแม่มอนต้นมะพร้าวน้ำหอม มันเลยเอ้ยเสียดายก็เลยมามาตัดมัน พอได้กินแล้วพี่น้องไงดิ มาแต่วัดแต่ว่าแล้วเรียบร้อยแล้วก็สิตัดหญ้าเริ่มต้นตัดหญ้าเลยพี่น้อง แล้วก็สิตัดหญ้าคน มาเลยพอดีฝนตกลงมาหยิบๆอยู่พอดีแหละอันนั้นนั่น หน้าแม่มอนช่วงนี้ก็ดำดำพี่น้อง ถ้าเราพื้นไปสวนก็ขึ้นอยู่เขาพี่น้องเอ้ย แดดจนว่าคือหมู่บ้านแม่มอนจนสิช็อก อันให้ได้ลูกอันน่ะลูก ก็ยังว่าอยู่โอ้ยเจ้าจะแม่นเฮ็ดถูกเฮ็ดยากเนาะแม่ว่ะ สมซื่อแต่เจ้าแต่เนาะว่าสมซื่อเจ้าตั้งอัน อันนั้น ช่องเจ้าเห็นเนาะ ช่องแม่มอนพาทำ แม่มอนพาทำก็คือว่าเจ้าพาทำอีหลีหรอเนาะเจ้าจะแม่นเจ้าเฮ็ดสมซื่อเจ้าตั้งแม่มอนพาทำอีหลีได้ว่าช่องเจ้าเนี่ย YouTube YouTube แม่มอนชื่อว่าแม่มอนพาทำพี่น้องเออสมซื่อเนาะพี่น้องเนาะ ก็หมายว่าให้เฮาเฮ็ดอิหยังคือกันแหละให้มันให้มันคล้ายๆคลึงๆของเฮาแบบซี่นะชีวิตของเฮามันคล้ายๆคลึงๆชีวิตของเฮาเป็นแบบนี้ล่ะ เดี๋ยวแม่มอนตัดก็ได้หลายได้เป็นแถวหนึ่งอะ เป็นแถวหนึ่งนะยังอยู่อัน แม่มอนก็สิตัดอีกประมาณชั่วโมงหนึ่งก็สิแล้วเพราะว่าหญ้ามันหนา หญ้ามันหนาอีหลีคันหญ้ามันบ่หนาค่ะแม่มอนก็ตัดก็บ่บ่ บ่อันบ่อันนั้นน่ะซ่าปานใดดอกอันนี้เด้เบิ่งก่อนในหญ้าคุ้มแบบนี้แหละพี่น้องบ่ได้ตัดมาตั้งแต่ หลายเดือนเลย หาก็สิเริ่มต้นตัดนี่แหละพี่น้องบ่ให้มันหนามันมันช้าสิไปไสเนาะ มันก็สิซ่านี่แหละ ต้นมักมี่ มักฮุ่งนี่ก็บ่แม่นว่าได้บ่เคยได้ซื้อกินได้อยู่เฮือนนี่ มีฮอตแลนด์เหมือนกันนี่ฮอตแลนด์ก็มีอีหยังก็มี ทุกอย่างมีเบิดสวนแม่มอนนี่มีทุกอย่างแม่มอนยางปลูก มักปลูกพี่น้องมักปลูก อันนี้บ่อปูเบิ่งความความหกพี่น้อง ตอนนั้นกับพี่สาวมาแต่เวียงจันทน์ พี่สาวมาแต่เวียงจันทน์แล้วก็เลยมาถากซอยแล้วก็จ้างคนแหน่มาถากซอย เสียซอย แต่กับพี่สาวแหน่มาเฮ็ดซอยมาแต่เวียงจันทน์ก็มาเฮ็ดซอยมันมาอยู่นำบ่ได้ประมาณเดือนหนึ่งแล้วพี่น้อง เพิ่นอยู่บ่ได้ นั่งๆนอนๆอยู่แม่ม่อนก็บ่ค่อยสิได้อันนั้นครับเพิ่นแม่ม่อนเป็นคนเฮ็ดงาน แม่ม่อนเป็นคนทำงาน เป็นคนสู้ชีวิตพี่น้อง อยากให้พี่น้องไม่เห็นอัน แม่ม่อนเฮ็ดแม่ม่อนพาทำเฮ็ดเวียกเลยพี่น้อง เฮ็ดแท้เฮ็ดว่าได้น่าสงสาร เฮ็ดมีเงินก็มีด้วยลำแข้งลำขาบ่ได้มีเงินคือคนอื่นสุขสุขสบายแบบนี้พี่น้องได้เงินแบบง่ายๆ แม่ม่อนนี่เพื่อสิได้เงิน เลือดตากระเด็น คันแม่ม่อนมีเงินมีทองหั่น เขาบอกมีแม่แม่ม่อนมีเงินมีนั่นอย่าอิจฉาเราเถอะถูกแท้ๆพี่น้อง เพื่อสิได้เงินคือเมื่อวานนี่ก็ไปอัน อีหยังล่ะไปอัน ลกหญ้าลกอีหยังอยู่ในอันสวนถั่วเรียนหั่นแหละพี่น้อง เฮ้จนค่ำจนมืดเลยครูเมื่อยเลยเครื่องตัดหญ้าพี่น้อง บัดนี้แม่ม่อนก็สิเริ่มต้นตัดแล้วพี่น้อง เริ่มต้นตัด ก็สิตัดหญ้าเบิ่งจักหน่อยก่อนเด้อพี่น้องเด้อ เอาคลิปนี้แม่มอนไว้เท่านี้ก่อนเด้อแม่มอนแม่มอนพาทำ แม่มอนพาทำคลิปนี้แม่มอนไว้เท่านี้ก่อนเดี๋ยวคลิปหน้าพ้อกันใหม่พี่น้องแม่มอนสิไปตัดหญ้าก่อนบัดนี้คันสิเปิดไว้กับเครื่องมันสิดังแล้วบ่มีผู้ปิดให้พี่น้องเพราะว่ามาคนเดียวพี่น้อง ตัดหญ้า สำหรับคลิปนี้แม่มอนลาไปก่อนเด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดไลค์กดแชร์กดติดตามแม่มอนเด้อให้เป็นกำลังใจแม่มอนทำงานลงคลิปใหม่พี่น้อง ถ้าว่ามีคนกดไลค์กดแชร์แม่มอนก็สิให้กำลังใจแม่มอนแม่มอนก็สิลงคลิปอยู่เรื่อยๆ ขอบพระคุณค่ะ ขอบใจหลายๆเด้อพี่น้อง